ท่านผู้ชมครับ ในรายการเขาเก่งขนาดไหนวันนี้ เราจะมาพูดถึงครีเอเตอร์ที่ดังที่สุดบนแพลตฟอร์ม YouTube อย่าง MrBeast ไม่มีใครมีผู้ติดตามเยอะกว่าเขาอีกแล้วนะครับ ในโลกใบนี้บน YouTube แล้ว MrBeast เขาก็ยังเป็นคนที่เข้าใจอัลกอริทึม YouTube ได้ลึกที่สุดในโลกอีก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย คือเจ้าตัวเคยบริจาคเงินให้กับมูลนิธิต่างๆ รวมทั้งหมดเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเขาจะเล่นหมากรุกเก่งขนาดไหน เราจะมาดูกันว่าความเข้าใจที่ MrBeast มีเกี่ยวกับ YouTube จะสามารถเอามา apply ใช้กับหมากรุกได้หรือเปล่า แล้วเจ้าตัวจิมมี่เนี่ยเขาจะเล่นหมากรุกเก่งขนาดไหน ยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในเกมแรกที่เราจะมาดูกัน เราจะมาดูสัญชาตญาณการเป็นนักฆ่าของ MrBeast นะครับ ในเกมนี้เนี่ย MrBeast เล่นเป็นหมากฝ่ายดำ แล้วคู่แข่งของเขานะครับ ชื่อ Milk หนึ่ง น่าจะเป็นคู่แข่งออนไลน์แบบมั่วๆนะครับ แล้ว Account นี้ก็เป็น Account ของ MrBeast จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาเคยยืนยันใช้ Account นี้ในทัวร์นาเมนต์ PogChamps มาก่อนนะครับ หมากฝ่ายขาวพัฒนาตัวหมาก แล้วจิมมี่นะครับ เดินเบี้ยให้กินฟรีเลยครับ ตอนนี้ขาวเนี่ยจะสามารถกินเบี้ย MrBeast ได้นะครับ สามารถเอาบิชอปกินเข้ามาได้ แต่เนื่องจากมันเป็นเกมนาทีหนึ่งแล้วทุกอย่างรวดเร็วไปหมด หมากฝ่ายขาวก็อาจจะมองไม่ทัน ตอนนี้หมากฝ่ายขาวพยายามเดินเบี้ยเพื่อพัฒนาตัวหมาก ส่วน MrBeast นะครับ ก็ยึดตำแหน่งกลางกระดานไปเลย อ่าหมากฝ่ายขาวพัฒนาทั่วๆไป แล้วผมชอบการเดินของ MrBeast มากนะครับในเกมนี้ คือ MrBeast เนี่ยพยายามยึดตำแหน่งกลางกระดานที่สำคัญ แล้วสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยในหมากรุกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมกลางกระดานนะครับ ตอนนี้หมากฝ่ายขาวก็พยายามเอาตัวหมากขึ้นมา แล้ว MrBeast ก็เอาม้าขึ้นไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้หมากฝ่ายขาวก็พัฒนาตัวเหมือนกัน เดี๋ยวลีลากำลังจะออกนะครับ เดี๋ยว MrBeast จะโชว์ความเร้าใจ ขนาดในวิดีโอเขาเขายังกล้าลงทุน ทำไมในหมากรุกเขาจะไม่กล้าใช่ไหมครับ ตอนนี้ MrBeast เถิบคิงธรรมดาไปก่อน โดยสถานการณ์เวลาตอนนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวมี สี่สิบหก วิ ส่วน MrBeast มี สี่สิบเก้า วินะครับ ก็ถือว่า MrBeast เดินค่อนข้างไว อ่าเขาเอาตัวออกมานะครับ แล้วก็ได้เอาบิชอปแลกกับบิชอปหมากฝ่ายขาวไป ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ จิมมี่โดดม้าไปปั่นป่วน อาจจะไม่ได้เป็นตาที่ดีที่สุด แต่ก็ถือว่าเป็นตาที่น่าสนใจครับ หมากฝ่ายขาวถอยม้ากลับไป ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าในหมากรุกเนี่ย ม้าริมกระดานจะถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดี จิมมี่พัฒนาตัวหมากต่อ เอ่ยหมากฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยมาหลอกล่อให้ MrBeast กินนะครับ แต่ MrBeast ใจถึงอยู่แล้วเอาเบี้ยกินเข้าไป แล้วเดี๋ยวทีเด็ดกำลังจะมาครับ ตอนนี้หมากฝ่ายขาวพยายามโดดม้าอีกตัวหนึ่งขึ้นมาป่วนหมากฝ่ายดำ แต่ตานี้ MrBeast เตะม้าหมากฝ่ายขาวไปก่อน แล้วตอนนี้นะครับเขาเริ่มปูกองทัพงูเห่า ใช่แล้วนะครับ ดูกันดีๆนะครับ หมากฝ่ายขาวพยายามตบเรือมา แต่เรือตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี เพราะว่ามีเบี้ยกันอยู่เลยทำอะไรไม่ค่อยได้ MrBeast ขยายฐานทัพงูเห่าไปอีกนะครับ เบี้ยสามตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับ ถ้าดันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงคิงหมากฝ่ายขาวก็ต้องโดนโจมตี MrBeast ตอนนี้เป็นต่อเวลา ห้า วินาทีนะครับ โอ้เขาถือว่าเล่นใช้ได้เลยครับ กินเบี้ยหมากฝ่ายขาวเข้าไปอีก หมากฝ่ายขาว โอ้โหทำอะไรไม่ได้นะครับ ถอยบิชอปไปก่อน โอ้โห กองทัพงูเห่าทะยานฟ้าเข้าไปนะครับ พยายามไปโจมตีคิงหมากฝ่ายขาว โอ้ ตอนนี้หมากฝ่ายขาว ทิมเบี้ยขึ้นมานะครับ หมากฝ่ายขาวจะไม่รู้จะทำอะไร แล้ว MrBeast นะครับ เล่น en passant ในหมากรุกถ้าเกิดว่าเบี้ยขึ้นมา สอง ตาแบบนี้ จะมีกฎพิเศษให้สามารถกินได้นะครับ อันนี้ก็โชว์ว่า MrBeast เขาเล่นหมากรุกเป็นอย่างแน่นอน เขาก็ค่อนข้างจะชินกับกฎของเกม ยิ่งถ้าเป็นเกมนาทีหนึ่งแล้วเขาเจอตานี้คือเขาต้องรู้อย่างแน่นอนว่ากฎอันนี้มันมีอยู่นะครับ หมากฝ่ายขาวตานี้เอาบิชอปกินเข้ามา แล้ว MrBeast แค่ควรจะเอาเบี้ยกินบิชอปไปนะครับ ก็ทำให้เป็นต่อแบบสบายๆ แต่ตานี้งงเหมือนกันทำไมจิมมี่สงสารเหยื่อ MrBeast นะครับเขาตัดสินใจดันเบี้ยขึ้นไปแทน แล้วหมากฝ่ายขาวเอามาสับเบี้ยอีกตัวนึงเข้ามาครับ สงสัยหมากฝ่ายขาวไม่คิดว่าตัวเองจะรอดเลยพระเจ้าตากเข้าสิงนะครับ แล้วตานี้จิมมี่เอาเบี้ยกินกลับหมากฝ่ายขาวกินเข้ามา ตอนนี้จิมมี่สามารถกินบิชอปฟรีได้ แต่ MrBeast ทิมเบี้ยไปโจมตีคิงก่อน คิงหมากฝ่ายขาวกินเข้ามา แล้ว MrBeast ยังไม่อยากที่จะกินบิชอปนะครับ เขาเลยเช็คไปก่อน แล้วหลังจากที่ MrBeast เนี่ยพยายามโจมตีสักพัก ตอนนี้กำลังค่อมนะครับ ทั้งควีนและเรือในเวลาเดียวกัน หลังจากที่หมากฝ่ายขาวเดินไม่กี่ตา MrBeast เริ่มได้กินตัวหมากฟรีแล้วครับ อ่า ตอนนี้คิงหมากฝ่ายขาวออกมา แล้ว MrBeast ก็เช็คคิงนะครับทำให้เขาได้กินควีนไปอีก โอ้โห แบบนี้หมากฝ่ายขาวรอดยากแล้วครับ แล้วหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเดินกันไปสักพักนะครับ ถ้าเป็นแบบเกมระดับแข่งขันเนี่ย ตอนนี้หมากฝ่ายขาวยังไงก็ไม่มีโอกาส แต่ในเกมนี้ด้วยความที่มันเป็นเกมหนึ่งนาทีเนี่ย ถึงหมากฝ่ายขาวแพ้แล้ว แต่เขาคงจะต้องพยายามชนะเวลา MrBeast อยู่ดีนะครับ โอ้ ตอนนี้ MrBeast ก็ปาม้าเข้าไป แล้วหลังจากที่เดินกันไปสักพักหนึ่งเนี่ย แลกตัวกันไปกันมานะครับ ในสถานการณ์ที่เวลาชุลมุนว่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมีห้าวิ MrBeast ก็โชว์ความเร็วสายฟ้าแลบของเขานะครับ แล้วเขาก็สามารถชนะหมากฝ่ายขาวไปด้วยนะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ยอ่ะหมากฝ่ายขาวถูกปรับแพ้นะครับ จากเว็บไซต์ chess dot com เนื่องจาก time out เพราะในเกมหมากรุกถ้าเกิดหมากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเวลาหมดก่อน ก็จะถือว่าแพ้นะครับ โอ้แต่จิมมี่เกมนี้หวุดหวิดมากนะครับ เหลือเวลาไม่ถึง หนึ่ง วินะครับ เหลือ ศูนย์จุดแปด วินาทีนะครับโหโคตรสุดเลยครับ แต่ คู่แข่งเกมนี้ของ MrBeast เนี่ยเรตติ้งหรือคะแนนอาจจะยังไม่เยอะนะครับ ในเกมถัดไปเราจะไปดูกัน ถ้าจิมมี่ดอนนัลด์สันต้องเจอคู่แข่งที่เก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เขาจะทำได้หรือเปล่า ในเกมนี้เนี่ย MrBeast เล่นเป็นหมากฝ่ายขาว แล้วในหมากรุกหมากขาวจะเป็นต่อหมากฝ่ายดำเยอะมากนะครับ ต้องมาดูกันว่าเมื่อเขาต้องเจอกับคู่แข่งที่เก่งกว่าเกมที่แล้ว แต่เขาได้เป็นหมากขาว เขายังจะชนะไหวอยู่หรือเปล่านะครับ จิมมี่เริ่มเกมด้วยเบี้ยหน้าควีน แล้วคู่แข่งนะครับเดินเบี้ยชน โอ้ตานี้จิมมี่เส้นเบี้ยไปเลยนะครับ หมากนี้ชื่อว่า Black Mortimer Gambit ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใจถึง เอ้ยแต่หมากฝ่ายดำไม่ยอมกินเข้ามาครับ เดินแปลกๆ แล้วจิมมี่นะครับเลยตัดสินใจแลกเบี้ยกันไป ทั้งคู่แลกเบี้ยกัน แล้วจิมมี่นะครับกินควีนหมากฝ่ายดำเข้าไป ตอนนี้หมากฝ่ายขาวเล่นง่ายกว่าเนื่องจากคิงดำนะครับไม่สามารถที่จะเข้าป้อมได้ จิมมี่เดินม้าไปจับเบี้ยครับกำลังจะกิน แล้วทั้งคู่นะครับพัฒนาตัวหมากขึ้นมา เบี้ยกลางกระดานถูกแลกกันไป แล้วจิมมี่เอาบิชอปไปโจมตีม้าหมากฝ่ายดำ ดำนะครับถอยม้ากลับไป แล้ว MrBeast เอาบิชอปนะครับไปขู่กินเบี้ยฟรีอีก ต้องมาดูกันว่าดำจะเห็นหรือเปล่า โอ้ดำเดินม้าขึ้นมาแบบนี้ไม่น่าจะเห็นนะครับ แล้วจิมมี่แลกม้าเข้าไปก่อน ดำเอาม้ากินกลับ แล้วเขาค่อยนะครับกินเบี้ยฟรีตรงตา เอฟ เจ็ด เข้าไป หมากฝ่ายดำเดินคิงขึ้นมานะครับ หวังกินบิชอปฟรีจากจิมมี่ แต่ MrBeast เห็นอยู่แล้วนะครับ เขาถอยบิชอปกลับมา แล้วหมากฝ่ายดำเอาบิชอปขึ้นมา ลองมาจับกินเบี้ย MrBeast ฟรีบ้าง ตานี้ MrBeast เข้าป้อมนะครับ หมากฝ่ายดำเดินเบี้ยขึ้นมา อาจจะพยายามมาทิ่มไล่บิชอป MrBeast ในอนาคต MrBeast ไม่สนใจเดินม้าขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นการเดินที่ดุดันมากๆ หมากฝ่ายดำทิ่มเบี้ยอาจจะพยายามเอาบิชอปออกมา เพราะในหมากรุกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะพัฒนาตัวหมากของเราที่ยังไม่ได้ขึ้นไป แต่ MrBeast นะครับไม่ยอมให้ดำทะลึ่งเลยครับ เอาบิชอปนะครับกำลังไปโจมตีคิง คิงดำต้องขยับ แล้ว MrBeast นะครับ โอ้โห ถอยบิชอปกลับมาตอนนี้มาขู่กินม้าฟรีอันตรายมากๆ ดำพยายามเดินบิชอปขึ้นมา พยายามหาวิธียื้อชีวิต MrBeast ไม่สนใจเอาปืนใหญ่อีกลำนะครับ มากดคิงดำ ตอนนี้คิงดำนะครับ ไม่ปลอดภัยแต่ดำตัดสินใจ เอาเบี้ยมาโจมตีบิชอปจิมมี่แทน หวังนะครับที่จะหลอกล่อ MrBeast แต่ MrBeast ไม่สนใจเอาบิชอปนะครับกินม้าเข้าไป แล้วเห็นเรือไหมครับ ตอนนี้เรือกำลังเช็คคิงดำอยู่ทำให้คิงดำต้องขยับทำให้ MrBeast เพิ่งได้กินม้าฟรีไปนะครับ อันนี้เป็นการ discovered attack นะครับ หรือการเปิดตัวโจมตี แล้ว MrBeast นะครับค่อยแลกบิชอปกับหมากฝ่ายดำไป ตอนนี้ MrBeast เหลือตัวเยอะกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ถึงแม้ตอนนี้บิชอปเขาจะโดนโจมตีอยู่ แต่เขาเห็นนะครับว่ามันมีจังหวะพอให้เขาถอยได้ ถ้าเราดูจากการเล่นของ MrBeast ถึงตอนนี้เนี่ย เขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่รู้เรื่องอย่างชัดเจนนะครับว่า mechanic เกมหมากรุกเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้หมากฝ่ายดำนะครับ ก็พยายามมาแลกเรือกับ MrBeast แต่ MrBeast ไม่สนใจนะครับ กินเรือเข้าไปเลย พอหมากฝ่ายดำกินกลับนะครับ ต้องมาดูกันว่า MrBeast จะเคลียร์หมากยังไง เพราะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าขาวสามารถแลกตัวออกได้นะครับ ขาวก็จะชนะโดยทันที เพราะว่าขาวมีเบี้ยเยอะกว่านะครับหนึ่งตัวทำให้สามารถดันเบี้ยไปเป็น queen ได้แบบไม่ยากมาก เอ้ย แต่ตานี้นะครับ MrBeast เอาเรือไปเช็คโจมตีคิงดำซึ่งดูเหมือนเป็นตาที่ดีมากๆ แต่เห็นกันไหมครับบิชอปดำสามารถกินเรือฟรีได้นะครับ แต่ในเกมดำไม่เห็นนะครับดำเดินคิงลงมา แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบนะครับ MrBeast เอาเรือกินเบี้ยเข้าไป โอ้โหดำลำบากเลยครับ แล้วหลังจากที่ดำพยายามมาโจมตี MrBeast นะครับ เพราะในหมากรุกเนี่ย ถ้าไม่ใช่ในเลเวลที่สูงจริงๆ ผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็อาจจะต้องพึ่งดวงไม่มากก็น้อย MrBeast กวาดเบี้ยหมากฝ่ายดำไปก่อนนะครับ ตอนนี้หมากฝ่ายดำเอาบิชอปกินม้าจิมมี่เข้ามา แล้วจิมมี่นะครับเอาเบี้ยกินกลับ โอ้ ตอนนี้นะครับ หมากฝ่ายดำพยายามเอาเรือมาเช็ค MrBeast ไม่สนใจครับ แล้วตอนนี้หมากฝ่ายดำพยายามจะมาจับกินเบี้ยอีก MrBeast เถิบ king นะครับไปโจมตีเรือเลย แล้วพอเรือดำนะครับ พยายามมากินเบี้ยตัวสุดท้าย MrBeast ทิ้งเบี้ยเลยครับ แล้วหลังจากที่ดำนะครับกินเข้าไป MrBeast กินเบี้ยของหมากฝ่ายดำนะครับ แล้วตอนนี้ดำก็ยอมแพ้ไป ด้วยเหตุผลที่ว่าเรือดำตอนนี้เนี่ยกว่าจะออกมาได้อีกนานนานกว่าจะออกมาได้ แล้วเรือ MrBeast กับบิชอป MrBeast เนี่ยจะจับกินเบี้ยหมากฝ่ายดำทุกตัวนะครับทำให้ดำเหลือตัวไม่พอให้สู้ครับ โอ้โห ก็ถือว่าเกมนี้จิมมี่นะครับเดินได้ดีมากๆ เขาพลาดแค่ตาเดียวเองครับ แต่เกมถัดไปเนี่ยจะเป็นการทดสอบที่แท้จริงละ MrBeast กำลังจะต้องเจอกับคู่แข่งที่เก่งที่สุด ที่เขาเคยเจอมาเลย เดี๋ยวไปดูกันครับเกมถัดไป ในเกมสุดท้ายที่เราจะมาดูกันวันนี้จะเป็นการปะทะกันใช่แล้วครับ ระหว่าง MrBeast และ Mac Hopkins นะครับ ซึ่ง Mac เนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานให้กับ MrBeast ด้วยนะครับใน MrBeast Crew ซึ่งมาดูกันเมื่อ Mac Hopkins เนี่ยเรตติ้งนะครับหรือคะแนนเยอะกว่า MrBeast ครึ่งต่อครึ่งเลยเนี่ยจิมมี่จะมีโอกาสในการสู้กับแม็กหรือเปล่านะครับ MrBeast เริ่มต้นด้วยเบี้ยหน้า queen ตามเคยนะครับ แล้วแม็กเนี่ยก็เล่นเบี้ย ดี ห้า ชนกัน เกมนี้ MrBeast เลือกเล่น safe safe เพราะเรตติ้งของแม็กเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วครับ ถ้า MrBeast ทิมเบี้ยให้กินฟรี โอกาสรอดของเขาอาจจะยาก แม็กฮอปกินส์นะครับเดินม้าขึ้นมา ตอนนี้นะครับ MrBeast พยายามคุมกลางกระดานอยู่ เดินเบี้ยนะครับไปโจมตี center แล้วตั้งแต่ทั้งคู่เล่นกันมาเพราะทั้งคู่เนี่ยเล่นกันมาหลายเกมมากๆ MrBeast แทบจะไม่เคยชนะแม็กเลย อย่างน้อยๆก่อนหน้าเกมนี้เขาก็ยังไม่เคยนะครับ MrBeast กินเบี้ยกลางกระดานเข้าไป แล้วแม็กเอาม้ากินกลับ จิมมี่เดินบิชอปขึ้นไปตอนนี้กำลังอาจจะไปหาวิธีโจมตีม้า แม็กนะครับถอยม้ากลับมาเพื่อมาโจมตีบิชอปจิมมี่ซึ่งเป็นการโชว์ความเข้าใจที่ดี เพราะตอนนี้ดำได้เดินฟรี MrBeast เอาบิชอปไปเช็ค แล้วดำนะครับก็หลอกเดินฟรีเพิ่มอีก เกมนี้ค่อนข้างชัดนะครับว่าหมากฝ่ายดำชั้นเชิงดีกว่าชัดเจน โอ้ ตอนนี้นะครับดำพยายามเตะบิชอปจิมมี่ MrBeast ถอยบิชอปกลับมา แล้วแม็กนะครับเดินบิชอปมาตอนนี้กำลังมา pin ม้าของจิมมี่ จิมมี่เอาบิชอปกินบิชอปเข้าไป แม็กนะครับเอา queen กินกลับ แล้ว MrBeast เดินบิชอปมาตานี้ อาจจะเป็นการพัฒนาตัวหมาก แล้วเผื่อดำกินเข้ามา เขาจะได้เอาบิชอปกินกลับได้นะครับ หมากฝ่ายดำเดินม้ามาโจมตีกลางกระดานอีก แล้วทั้งคู่นะครับก็แลกตัวกันชุลมุนเลยครับ เป็นการแลกบิชอปกับม้า แต่ตอนนี้นะครับหมากฝ่ายดำก็ดูเล่นค่อนข้างสบายกำลัง มาหลอกกินเบี้ยจิมมี่อยู่ แล้ว queen ดำนะครับอยู่กลางกระดานค่อนข้างสวยเลย MrBeast เห็นอยู่แล้วนะครับ เขาตัดสินใจเดินม้าขึ้นมา ไม่ยอมโดนกินฟรีง่ายๆ โอ้แล้วตานี้แม็กโคตรร้ายนะครับ เขาเดิน queen มากันไม่ให้ king ของ MrBeast เนี่ยเข้าป้อมได้ MrBeast เลยทิมเบี้ยนะครับ อาจจะพยายามหาวิธีโจมตี queen สักทางหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แม็กเข้าป้อมไปแล้ว MrBeast สังเวยเบี้ยเลยครับ เขายอมให้ queen ดำกินเบี้ยฟรีได้ เพื่อเขาจะได้เข้าป้อมนะครับ ก็ถือว่าเป็นตาที่น่าสนใจ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าดีหรือเปล่า ตานี้แม็กเดินม้าขึ้นมา แล้ว MrBeast นะครับ พระเจ้าตากเข้าสิง เอาเรือนะครับ พยายามไปโจมตี queen ถึงแม้ว่าดำจะได้กินเบี้ย MrBeast เพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่ MrBeast เห็นไหมครับ เขากำลังจะได้กินเบี้ยหมากฝ่ายดำ แล้วก็กำลังจับกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง หมากฝ่ายดำคุ้มกันเหนียวๆไว้ก่อน แล้ว MrBeast นะครับ เดิน queen ขึ้นไป พยายามหาวิธีพัฒนาตัวหมาก ตอนนี้ไปเล็งเบี้ยหมากดำอยู่ แม็กนะครับ เดินเรือมาให้เรือ active แล้วจิมมี่นะครับ โดดม้าไป ไปขู่เอา queen กินเบี้ยเช็ค แล้วก็ได้โจมตีอีกมากมายนะครับ แต่ดำเห็นอยู่แล้วนะครับ เลยทิมเบี้ยสกัดไว้ก่อน แล้วตานี้จิมมี่ทิมเบี้ยรอครับ อาจจะเป็นตาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้แล้วตานี้แม็กนะครับ ขุดเบี้ยขึ้นมาเพื่อพยายามทำให้เบี้ยกลางกระดานของจิมมี่เป็นจุดอ่อน จิมมี่ไม่สนใจครับ เอาเรือมาตอนนี้กำลังนะครับ มาโจมตีม้าของหมากฝ่ายดำ ทั้งคู่แลกเบี้ย เอ้ย โห หลังจากที่ดำกินเบี้ยเข้ามา MrBeast นะครับ เอาเรือสับม้าเลย ซึ่งเป็นตา blunder หรือตาผิดพลาด ทำให้ยังไงก็ตาม ขาวน่าจะไม่รอดนะครับ เพราะตอนนี้หลังจากที่ดำเอา queen กินเรือเข้าไป ตอนนี้ดำนะครับ มีตัวหมากเยอะกว่า สี่แต้มนะครับ หมากฝ่ายดำเป็นเรือ แล้วหมากฝ่ายขาวเป็นม้า ซึ่งเรือจะเก่งกว่าม้าค่อนข้างมาก แถมในกรณีนี้ หมากดำยังมีเบี้ยเยอะกว่าอีก แต่ MrBeast ของพวกเราใจสู้อยู่แล้วนะครับ ขนาด YouTube เขายังชนะได้ ทำไมเกมหมากรุกที่เสียเปรียบเขาจะชนะไม่ได้ใช่ไหมครับ แม็กนะครับ เอาเบี้ยกินเบี้ยเข้ามา แล้วจิมมี่นะครับ เอา queen กินเบี้ยกลับ ตานี้ดำนะครับ พยายามมาโจมตี queen MrBeast อีก แต่ MrBeast ไม่สนใจครับ เอา queen มาอยู่กลางกระดาน พยายามหาวิธีโจมตี แม็กนะครับ ตบเรือมาตี queen จิมมี่อีก โอ้โห ตีโคตรแรง จิมมี่นะครับ ตอนนี้ขู่จะไป checkmate สมมติหมากฝ่ายดำไม่ระวังนะครับ เดิน queen เออลงมาแบบนี้ จิมมี่จะกินเบี้ยเข้าไป แล้วก็กินแบบนี้นะครับ เป็น checkmate ทำให้ชนะไปเลย แต่เรตติ้งของแม็กเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เขาไม่น่าทำอะไรแบบนั้นอย่างแน่นอน ตานี่แม็กนะครับ ตัดสินใจเอาเรือมาคุ้มกันก่อน แล้วจิมมี่เจ้าเล่ห์ครับ พยายามจะไปชนะอีกทางหนึ่งนะครับ พยายามหลอก checkmate นะครับ แต่แม็กเห็นอยู่แล้วนะครับ เขาเลยทิมเบี้ยขึ้นมาสกัด queen ก่อน ตานี้จิมมี่ไม่รู้จะทำอะไร ถอยม้ามาหาวิธีปั่นป่วน ตานี้แม็กนะครับ เดินเรือมาพยายามหาวิธีโจมตี queen ขาว แล้วตานี้จิมมี่สามารถเอาม้าไปเช็คได้ แล้วค่อยกินเรือ แต่ MrBeast ไม่สนใจนะครับ เขาเดินเรือไปก่อน อาจจะไม่ได้เป็นตาที่ดีที่สุด แต่เป็นตาที่ถือว่าค่อนข้างเจ้าเล่ห์ ตานี้แม็กไม่ระวังนะครับ เขาตัดสินใจเอาเรือนะครับ พยายามมาโจมตีม้าของจิมมี่อีก แต่จิมมี่เช็คเข้าไปเลยครับ ตอนนี้กำลังโจมตี king หมากฝ่ายดำบังคับนะครับ ให้ king ดำขยับ แล้วจิมมี่เอาเรือกินม้าเข้าไป โอ้โห โคตรแสบนะครับ ด้วย combo เดียวตอนนี้ MrBeast พลิกเกม จากที่หมากแพ้อยู่กลับมาชนะแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เขาเอา queen กินเรือเข้าไปกำลัง pin king หมากฝ่ายขาวแม็กน่าจะเจ็บใจนะครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าทำไมถึงกินแบบนี้เข้าไปไม่ได้ เพราะถ้าเกิดว่าดำนะครับ กินเรือเข้าไป ขาวจะสามารถเช็คแบบนี้ได้ครับ แล้วพอ king กินเรือเข้าไปปุ๊บ เออดำจะเสีย queen นะครับ ในเกมเนี่ยแม็กเลยตัดสินใจ เดิน queen ขึ้นมาสวนเลยครับ พยายามเช็ค king จิมมี่ หาวิธีนะครับ ลุกล้อหาเสมอ MrBeast เอา king ขึ้นไป แล้วแม็กนะครับ เดิน queen กลับมาตำแหน่งเดิม ตานี้นะครับ ถ้าใครอยากหาวิธีจบเกมแบบ MrBeast ก็สามารถหยุดวิดีโอกันได้ เดี๋ยวผมจะเฉลยแล้วนะครับ ตานี้ MrBeast Jimmy Donaldson เนี่ย เอาม้านะครับ กินเข้าไปเช็คเลยเป็นการ double check ทั้ง queen ทั้งม้ากำลังเช็ค king ดำอยู่ แล้วหลังจากที่แม็กเอา king ขึ้นไปหลบภัยนะครับ จิมมี่ก็เอาเรือนะครับ มาเช็ค king หมากฝ่ายดำต่อ หลังจากที่แม็กขึ้นมา ตานี้จิมมี่นะครับ เดิน queen จี สี่ ไป checkmate อย่างสวยงาม king ดำไปตาไหนไม่ได้เนื่องจากติดเรือกับติดม้าหมากฝ่ายขาวนะครับ แล้ว queen ขาวเนี่ยมีเบี้ยคุ้มกันอยู่ทำให้ king ดำโดน checkmate ไป โอ้ถือว่าเป็นเกมที่โหดมากๆ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ MrBeast สามารถชนะแม็กได้ ในทุกๆกรณีนะครับ ที่ผู้เล่นที่สมมติว่าเรตติ้งน้อยกว่า อย่างจิมมี่ในกรณีนี้ที่สามารถชนะแม็กได้เนี่ย โดยปกติก็อาจจะต้องมีความโชคดีด้วยนิดนึง แล้วผู้เล่นฝ่ายที่เก่งกว่าก็อาจจะต้องพลาดแบบใหญ่ๆนะครับ แบบแม็กในเกมนี้ที่ไม่ได้ระวัง แล้วโดนจิมมี่ใช้ combo สวนแป๊บเดียวชนะเลยบ้ามากนะครับ ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าจิมมี่ดอนนัลสันเขาเล่นหมากรุกถือว่าใช้ได้เลยครับ ถ้าเกิดเทียบกับมือใหม่ด้วยกันคนที่เพิ่งหัดเล่น ยังไงก็ไม่มีทางสู้จิมมี่ได้นะครับ แล้วสิ่งที่แบบน่า Amazing คือจิมมี่เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มเล่นหมากรุกได้แค่ไม่กี่ปีเองครับ เขาเล่นหมากรุกครั้งแรกถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือตอนช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการเล่นหมากรุกของจิมมี่ดอนนัลสัน MrBeast ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แนวนี้หรืออยากจะให้ทำวิเคราะห์การเล่นหมากรุกของใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้ายังไงขอบคุณทุกๆคนที่รับชมคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจเรียนหมากรุกก็อย่าลืม Tiger Den Chess Academy นะครับ ถ้ายังไงบ๊ายบาย